You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
เดี๋ยวมาต่อกันในประเด็นที่3นะครับก็พี่โจนะครับได้มีการไปทำ site visit ที่ประเทศเวียดนามสำหรับตัว WHA นะครับซึ่งมีประเด็นอะไรที่น่าสำคัญน่าสนใจเดี๋ยวนี้ชวนพี่โจมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับพี่โจ
ก็เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีไป site visit นิคม2แห่งของ WHA ที่เวียดนามนะครับจริงๆเขามี3แหละแต่ว่านิคมที่3ยังไม่ได้มีพัฒนาการอะไรก็เลยไม่ได้ไปดูนะครับเราก็ไปดูที่เนอานกับทันหัว คราวนี้ก่อนที่จะเข้าไปในรายละเอียดเนี่ยความน่าสนใจของเวียดนามทุกคนคงทราบกันดีอยู่นะครับประชากรเกือบ100ล้านคนนะครับปีที่แล้วมี 99.5 ล้านคนใน 99.5 ล้านคนเนี่ยครึ่งหนึ่งอยู่ในวัยทำงาน แล้วก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของวัยทำงานเนี่ยอ่านออกเขียนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือประชากรในเชิงของแรงงานเนี่ยโดดเด่น GDP growth ก็เป็นที่ลำดับต้นๆของอาเซียนนะครับปีนี้ยังมองโต 5% อยู่ รัฐบาลมีการ support นะครับในแง่ของ tax incentive แล้วก็การสร้าง infrastructure เนี่ย มีอยู่ต่อเนื่องซึ่งเราเข้าไปดูเราก็เห็นสร้างถนนไฮเวย์นะครับอะไรกันอยู่อย่างเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีพัฒนาการที่ค่อนข้างดี คราวนี้เองเนี่ยแต่ว่าโอเคแหละความดีมันก็นำมาซึ่ง supply เนอะในเวียดนามเนี่ยตอนนี้มีนิคมอุตสาหกรรมเกือบ300แห่งเนี่ย คือเมืองไทยมีไม่แค่ไม่กี่สิบแห่งเวียดนามมีเกือบ300แล้วก็ตาม plan ของรัฐบาลเนี่ยจะมีขึ้นไป560แห่งนะปัจจุบันนี้ที่เขา identify เข้ามาเพราะเนี่ยก็คือ demand มาพร้อมกับการแข่งขันนะครับคราวนี้เองเนี่ยของ WHA เนี่ยต่างจากคนอื่นยังไงนะครับที่เนอานเองเนี่ยก็พื้นที่ที่เขาได้มาเนี่ย 2,100 เฮกเตอร์นะครับ1เฮกเตอร์เท่ากับ 6.25 ไร่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีประมาณสัก 13,000 กว่าไร่ในส่วนพื้นที่ตรงนั้นจะพัฒนาเป็น phase นะครับเฟสแรกเนี่ย145 เฮกเตอร์ประมาณสัก900 ไร่เนี่ยตอนนี้ขายไปได้แล้ว70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เริ่มเร่งในการพัฒนาเฟส2อีก355 เฮกเตอร์นะครับ โครงการนี้เองเนี่ยห่างจากสนามบิน วินเมืองวินเนี่ยประมาณสัก16 กิโลเป็น International Airport นะครับห่างจากท่าเรือ12 กิโลนะครับแรงงานเนี่ยเป็นอันดับ4ของประเทศนะครับแล้วก็ Quality ของคู่แข่งเนี่ยอาจจะดูด้อยกว่าเพราะว่าเป็นนิคมที่เป็น local แล้วก็ทำมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของตัว ความโดดเด่นของตัวนิคมของ WHA คือถ้าเกิดใครมาเมืองนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นว่าจะมาที่นี่นะครับแล้วก็ลูกค้าหลักในส่วนปัจจุบันนี้เนี่ยชื่อดังๆนะครับก็ Gore-Tex นะครับแล้วก็ Foxconn นะครับที่เพิ่งประกาศไปนะครับ คือประเด็นของประชากรในเวียดนามเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคือผมก็ไปคุยกับคน local นะคุยในเรื่องนิคมแล้วก็คุยเรื่องประเทศเขาด้วยเนี่ยอาจจะพบว่ามันมีความต่างกันระหว่างไทยกับเวียดนามตรงที่ว่าไทยเนี่ยตอนนี้ถ้าบอมดูเนี่ย ก็จะเห็นว่าเฮ้ย เราไม่ค่อยอยากจะมีลูกกัน นะครับรัฐบาลอยากจะให้กระตุ้นให้เรามีลูกกันเยอะๆด้วยซ้ำไปแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะอยากมีลูกน้อยลงนะก็จะทำให้ future supply ของประชากรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าคุยกับคนเวียดนามเองเนี่ยคือเหมือนกับยังคล้ายๆกับคนจีนสมัยก่อนนะคือถ้าเรากลับบ้านไปไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพ่อแม่จะถามตลอดเวลาว่าเอ้ยไม่พาแฟนมาด้วยเหรอนะครับจะแต่งงานเมื่อไหร่มันก็จะเป็นภาพทำนองแบบนั้น แล้วก็คนที่แต่งงานในคมของเวียดนามเองเนี่ยเขาก็อยากจะมีบุตรกันอยากจะมีลูกกันนะครับอาจจะต่างจากคนไทยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยภาพของ investment demand ที่เข้าไปเนี่ยก็คงชัดเจนว่าประชากรเขาเนี่ยก็คงจะมีโอกาสในการที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็บางบ้านเนี่ยโดยเฉพาะคนงานในบริเวณที่เราได้คุยเนี่ยบ้านนึงมี3คนนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่า2คนพ่อแม่แล้วก็มีลูก2คนมันกลายเป็นว่ามีมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นจำนวนประชากรยังอยู่ในอัตราการขยายอยู่นะครับก็ถือว่านิคมนี้ก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งที่เป็นทันหัวนะครับก็อยู่ภาคเหนือขึ้นไปอีกเนี่ยอยู่มีพื้นที่850เฮกตาร์ประมาณสัก 5,300 ไร่ตอนนี้ที่เข้าไปเนี่ยมันเป็นที่ดินว่างเปล่าหมด แต่ว่าสิ่งที่บริษัทพยายามจะบอก investor ที่ไปดูด้วยกันเนี่ยก็คือว่าไอ้ที่ดินว่างเปล่าตรงเนี้ยมันเป็นที่นา มันไม่ได้เป็น residential area มันไม่ได้เป็นคล้ายๆกับหลุมหรือสุสานคือในเวียดนามถ้าใครไปเนี่ยขับรถไปมาก็จะเห็นสุสานเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็การที่จะ turn ที่ดินเหล่านั้นมาเป็นนิคมเนี่ย ถ้าเป็น residential หรือว่าเป็นสุสานมันก็ต้องคุยกับคนเยอะเนาะต้องใช้เวลาในการ convert แต่ว่าที่ดินของ WHA ที่เป็นทันหัวในส่วนใหญ่เป็นทุ่งนาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้น้อยแล้วก็ทำให้เรามั่นใจว่าปีหน้าเองเนี่ยที่ดินตรงนี้ก็น่าจะเอามาพร้อมขายได้หลังจากที่ได้รับ investment certificate ออกมานะครับแล้วก็ที่ดินตรงนี้ก็อยู่ในส่วนที่เป็น Northern Technology Corridor ของประเทศก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการลงทุนในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับมากกว่า 70% ของลูกค้าที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย target group ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าในมุมของตัวพื้นที่ตรงนี้จะเป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นดูรวมๆแล้วเนี่ยเป้ายอดขาย 700 ถึง 1,000 ไร่ต่อปี ของนิคมในเวียดนามของ WHA ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับปีนี้ so far ขายได้ไป700 ไร่แล้วนะครับ9เดือนแรกได้700 ไร่ในเมืองไทยเนี่ยอยู่ระดับประมาณสัก 1,800 เพราะฉะนั้นเนี่ย9เดือนแรกของ WHA เนี่ยได้มา 2,500 เทียบเท่ากับถ้าเกิดไปเทียบกับเป้าทั้งปีที่ 2,750 เนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะใกล้เคียงที่จะทำให้เป้ามัน achieve ได้แล้วครับก็เมืองไทยก็จะเป็น auto related นะครับ consumer product ส่วนที่เวียดนามก็จะเป็น electronics นะครับแล้ว auto ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็ดูภาพรวมๆแล้วเป็น เป้าหมายแล้วก็ ทิศทางผลการดำเนินงานที่ค่อนข้าง firm สำหรับตัว WHA นะครับมีภาพ outlook ในที่ดีในปี 2 ปีข้างหน้า ทั้งยอดขายแล้วก็กำไรน่าจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้ เพราะว่ายอดขายปีนี้ก็จะ turn ไปเป็นรายได้ในปีหน้านะครับ ก็ดูค่อนข้าง valid solid มากๆนะครับสำหรับในส่วนของตัวหุ้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่มีความแน่นอนต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็น่าจะ outperform ในเชิงของตัวภาพเซ็ตได้ครับ ทั้งในเชิงขาลงแล้วก็ขาขึ้นครับปอมครับ
ครับพี่โจ้ผมถามนิดนึงแต่ขออนุญาตเอาเป็นชน Apple to Apple ระหว่างอมตะกับ WHA แต่เราเฉพาะในเวียดนามนะเรายังไม่เอาในไทยนะครับตอนนี้ถ้านับในแง่ของอย่างนิคมของที่ WHA เขาลุยกันนะครับกับเวียนหัวหลองทันของอมตะของเขาเนี่ยตอนนี้ทั้ง2บริษัทเนี่ยนับเฉพาะในเวียดนามนะครับเขาถือว่าทั้ง2บริษัทนี้มันอยู่ในเฟสประมาณไหนกันแล้วครับพี่
ครับจริงๆของอมตะเข้าไป 20 กว่าปีละ นะครับขณะที่ตัว WHA เข้าไปไม่ถึง 10 ปี นะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนิคมของอมตะเองเนี่ยเนื่องจากเข้าไปก่อนก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความหนาแน่น ของโรงงานสูงนะครับ Infrastructure น่าจะดีกว่านิคมของตัว WHA ราคาขายต่อตารางฟุตนะครับของเขาเนี่ยตารางเมตรเนี่ยก็คือว่าต่ำสูงกว่าของ WHA พอสมควร แต่ว่ามันก็อยู่ที่การแข่งขันสูงด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะมีคู่แข่งเยอะกว่าในส่วนของพื้นที่ที่เป็นของอมตะนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมของตัวความต่างก็คือว่าอมตะก็จะเป็นอะไรที่เป็นภาพที่เป็น ความแพงกว่า location ดีกว่า แต่ว่า WHA ก็จะเป็นราคาต่ำกว่า แต่มีโอกาสในการที่จะเติบโตในเชิงของ Infrastructure แล้วก็ระดับราคาในอนาคตที่สูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยภาพมันก็เลยต่างกันเป็นลักษณะนี้ คราวนี้เอง so far ถ้าดูยอดขายที่ดินในช่วง ครึ่งปีแรกเนี่ย9เดือนก็ได้ของอมตะเองอาจจะได้ น้อย น่าจะยังไม่ถึง100ไร่ที่เวียดนามนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเซ็นสัญญา แต่ว่าถ้าเกิดเป็น LOI เนี่ยก็คงระดับ 600-700 ไร่ ส่วนของตัว WHA เองเนี่ยก็น่าจะจบเป็น sign contract แล้วเนี่ยที่ 700 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดู speed แล้วเนี่ย WHA อาจจะดูเร็วกว่านิดนึงนะครับในเชิงของตัวที่ turn จากตัว MOU หรือ LOI เนี่ยมาเป็นตัว contract นะครับก็ speed ตอนนี้เป็นภาพแบบนี้ แต่ว่าราคาขายของอมตะก็จะสูงกว่าเช่นเดียวกันครับ
โอเคครับได้ครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ